ครับ วันนี้เรามาส่งผลงานครับ มาดูความหมานครับ หมานจะหมานแค่ไหนกายไปจับกระมังลูก จับกระมังให้พ่อหน่อย หมานมากครับ หมานมากครับวันนี้ ยอดมาก หมานสุดๆเลยครับ
อะ
หมานสุดๆเลย
เพราะแอร์แช่น้ำปลาเหรอ
เอาเอียงเอาเอียง เอาเอียงเอาเอียงเอียงขึ้น เอียงเอออย่างนั้นอ่ะเออ หนักมากครับ โอ้ยเยอะมาก มีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
ไฟวิ
ไซส์บิ๊กๆเลย เอานอนลงที่นี่ลูกเออตั้งกัน
โอ้ยหนัก
หนักมากโอ้
เออ
โดนหัว โดนหัว โอ้ยสลิดก็มาครับ
ว่าอะไรเนี่ย
ปลาลูกนี่ นี่ อ่ะนั่ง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 นี่ลูก
ปลาที่หนูเคยเจอนี่หว่า
นี่ครับ ถังก็เต็มครับ ถังก็เต็ม ยังมีอีกถุงครับนี่ นี่อยู่ในกระสอบเราก็ยังมีอีกครับ นี่มีแต่
ไม่
มีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
มีตัวหนึ่งที่ยังไม่ตาย
แล้วกระมังแดงกระมังแดงไหมพ่อกระมังแดงเนี่ย
หางแดง
เร็วๆกระมังแดงเร็วๆหาคนโอ้ยหมานสุดๆเลยนี่ นั่งลงนั่งนี่นั่งนี่นะ โอ้ยโอ้ยลมพัด หมานสุดๆครับมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเป้งๆเลยครับนี่ ยอดเลยครับนี่วันนี้ โอ้ยขนาด แจกนะครับแจกคนแถวนั้นเลยครับนะคนนี้ เอาให้ทางนอนดีๆ
แข็งโป๊กเลยเนี่ยปลาเนี่ย
เอียงนะมันเป็น นอนไม่ได้
ปลามันไม่
เอา นี่ครับนะคุณ
ปลามันไม่ขยับ
ยอด นี่มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเป้งๆทั้งนั้นเลยนี่
นี่นี่
โอ้ยบิ๊กฟูดบิ๊กฟูดทั้งนั้นเลยปลาวันนี้นี่ครับ
ได้
นี่
ได้ปลา
นี่ครับ ปลานิล วันนี้เราไม่เจอปลากระพงครับวันนี้เห็นไหมครับสุดยอดนี่ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ
กระโปรงไหน
ปลากระพงไม่เจอเลยนี่ สุดยอดครับนี่ความหมาน เราคัดไซส์อย่างเดียวครับ
ว่า ตอนนี้ยังไม่ตาย
เราคัดไซส์อย่างเดียวครับนะคน มีแต่ไซส์ใหญ่ๆคัดไซส์อย่างเดียวครับวันนี้สุดยอดเอา
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
มาเร็วๆอันนั้นสุดยอดเลย น้องตะกายบอกสุดยอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับฝากผลงานไปด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย